สวัสดีค่ะ Mommy Kim Review นะคะ วันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงเรื่อง ห้า นะคะ เคล็ดลับนะคะในการยืดอายุเครื่องซักผ้าของเรานะคะ ปกตินะคะแทบทุกบ้านเราก็น่าจะมีเครื่องซักผ้าใช้กันอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าบางทีด้วยความเคยชินนะคะ เราก็ใช้แบบ เอ่อ ไม่ได้คิดว่าวิธีที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยนะคะ มันจะทำให้เครื่องซักผ้าเราเนี่ยพังหรือว่าเสียไวหรือเปล่านะคะ ก็วันนี้นะคะ เคล็ดลับง่ายๆนะคะ ห้า เคล็ดลับมีอะไรบ้างนะคะ ตามมาเลยค่ะ เคล็ดลับแรกนะคะ
ไม่ใส่เสื้อผ้าเกินความจุของเครื่องซักผ้าเรานั่นเองนะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยน้ำหนักนะคะที่เขาระบุมาก็จะหน่วยเป็นกิโลกรัมนะคะของน้ำหนักเสื้อผ้าแห้งนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ ถ้าความจุเครื่องซักผ้านะคะอยู่ที่ เจ็ดถึงแปดจุดเก้า กิโลนะคะ ก็จะซักเสื้อผ้าได้ประมาณ สามสิบหกถึงสี่สิบห้า ชิ้น เก้าถึงสิบจุดเก้า กิโล จะอยู่ที่ สี่สิบหกถึงหกสิบห้า ชิ้น ถ้าเป็น สิบเอ็ด กิโลขึ้นไปนะคะ ก็จะซักได้ ซักผ้าได้ประมาณ ห้าสิบหก ชิ้นขึ้นไปค่ะ เคล็ดลับที่สองนะคะ ควรจะมีการจัดระเบียบเสื้อผ้านะคะ ก่อนใส่เครื่องซักผ้านั่นเองค่ะ ก็คือถ้าเป็นกรณีที่เราซักเสื้อผ้าชิ้นใหญ่นะคะ หรือว่าซักผ้าที่ค่อนข้างจะเป็นเนื้อผ้าหนานะคะ อย่างผ้ายีนนะคะ ก็อาจจะให้เขาอยู่นะคะที่ก้นถังค่ะ แล้วก็เสื้อผ้าบางนะคะ อาจจะซักเดี่ยวนะคะ หรือว่าอาจจะซักไว้ด้านบนนะคะ เพื่อที่จะทำให้การทำงานมันสมบูรณ์นั่นเองนะคะ แล้วกรณีถ้าเรามีการซักเสื้อที่มีซิปนะคะ ควรจะรูดซิปขึ้นมาข้างบนนะคะ แล้วถ้าเป็นลักษณะของเสื้อกันหนาวแบบนี้เราก็ควรจะใส่เป็นถุงนะคะ เพื่อที่จะช่วยเรื่องการถนอมใยผ้านั่นเองค่ะ ไม่ใส่น้ำยาซักผ้านะคะ หรือว่าผงซักฟอกนะคะ มากจนเกินไปค่ะ เพราะอาจจะทำให้เสื้อผ้าของเราเสียหายนะคะ แล้วก็ยังทำให้ช่องน้ำยานะคะ ตันอุดตันนะคะ แล้วก็ทำให้ซักเสื้อผ้าของเราได้ไม่สะอาดเท่าที่ควรนั่นเองค่ะ เคล็ดลับที่สี่นะคะ อย่าปิดเครื่องซักผ้าค่ะ เมื่อซักผ้าเสร็จแล้วนะคะ เราควรจะรีบนำผ้านะคะ ออกจากเครื่องซักผ้าค่ะ ไม่ทิ้งไว้ในเครื่องนะคะ เป็นเวลานานๆนะคะ แล้วก็มีการนะคะ เช็ดขอบยางนะคะ หรือว่าเปิดฝาเครื่องซักผ้าไว้นะคะ เพื่อให้น้ำนะคะระเหยออกจนแห้งสนิทนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นจึงค่อยทำการปิดเครื่องซักผ้านะคะ ท้ายนะคะ อย่าลืมนะคะ ทำความสะอาดนะคะ หลังการซักผ้าทุกครั้งนะคะ นำเอาเศษผงนะคะ หรือเศษผ้าต่างๆนะคะ ที่ตกค้างอยู่ในถังเครื่องซักผ้านะคะ หรือว่าในช่องตะแกรงนะคะ ออกมาทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ เราก็นำเศษผ้านะคะที่ติดอยู่ในตะแกรงนะคะนำไปทิ้งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาล้างน้ำกันนะคะ ตะแกรงนี้นะคะก็ปกตินะคะ เราก็อาจจะต้องนำมาล้างน้ำทุกครั้งนะคะ เพื่อทำความสะอาดนะคะ แต่ถ้าเป็นไปได้นะคะ เราก็อาจจะใช้แปรงนะคะ ขัดนะคะ เดือนละหนึ่งครั้งนะคะ ก็จะทำให้สะอาดยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ นี่นะคะก็มีสิ่งสกปรกนะคะหลุดออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็นำไปเททิ้งกันค่ะ นี่นะคะก็สะอาดขึ้นในระดับหนึ่งแล้วนะคะ ตัวตะแกรงแล้วเดี๋ยวเราก็นำไปเก็บกันได้ค่ะ ก็เปิดทิ้งไว้นะคะ ให้แห้งค่ะ เท่านี้ก็ถือว่าเป็นการยืดอายุเครื่องซักผ้าให้เราใช้เขาได้นานๆแล้วนั่นเองค่ะ
ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้นะคะ ยังไงนะคะ แม่คิมรีวิวนะคะ Mommy Kim Review ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงมาเจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ Mommy Kim Review ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ